วันนี้ก็เลยจะขอดูแลผิวด้วย 2 สเต็ปนะคะ ผิวใสไกลสิวด้วย SENKA กัน ต้อง clean หน้าด้วย SENKA All Clear Water Acne Care ก่อนนะคะ แล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมของ SENKA Perfect Whip Acne Care
กล้องเราหน่อยค่ะ
บาร์บี้มากโอ้โห
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่องทีพีค่ะ ก็เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนกันยายนนั่นเองเป็นเดือนที่แบบอุ้มชอบมากๆกันยาเนี่ยก็คือเป็นเดือนเกิดของอุ้มนั่นเองอุ้มก็เลยคิดว่าจะจัดงานวันเกิดเนี่ยที่บ้านละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วนะคะ ที่วันเกิดอุ้มก็คือจะไปกินข้าวกันนอกบ้าน แต่ว่าปีนี้นะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเห็นสาวจีนที่เขาแบบจัดงานวันเกิดที่บ้านแล้วมันแบบน่ารักมาก เราอยากจะแบบเอาบ้าง ซึ่งเดี๋ยวอุ้มอาจจะชวนเพื่อนมาวันเสาร์นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็คือวันเกิด ก็เลยกะว่าใน2วันนี้ที่เป็นแบบพฤหัสกับศุกร์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่างั้นก็มาจัดบ้านดีกว่านะคะ แบบว่าให้มันเป็นแบบเข้าธีมอะไรอย่างงี้ด้วย ก็คือสั่งของมาเยอะมากนะคะ ก็ประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ลูกโป่งปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ นี่แล้วก็มีมงกุฎมงกุฎก็คือชอบมากเพราะว่ามงกุฎสวยมากเพิ่งไปซื้อของมาแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าเพิ่งถึงบ้านอยากจะไปคลีนหน้านิดนึงเพราะวันนี้คือออกไปข้างนอกมาหลายที่ด้วยกว่าจะกลับมาถึงบ้านเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปคลีนหน้ากันก่อนแล้วก็ค่อยมาจัดห้องนะคะ จะบอกก่อนว่าช่วงนี้คืออุ้มมาแบบแต่งหน้าบ่อยใช่ป่ะแล้วก็คือใกล้เป็นประจำเดือนแหละก็เลยทำให้แบบที่หน้ามันเริ่มมีสิวขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เราออกไปข้างนอกมานานด้วยกลัวสิวมันจะแบบขึ้นเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะก็เลยคิดว่างั้นรีบมาแบบคลีนหน้าดีกว่าก่อนหน้านี้คือสิวขึ้นเยอะมากๆเลยแบบทั้งประจำเดือนทั้งแบบความเครียดต่างๆเลยก็เลยทำให้หน้าแบบค่อนข้างเละนิดนึงวันนี้ก็เลยจะขอดูแลผิวด้วย2 สเต็ปนะคะ ผิวใสไกลสิวด้วย SENKA กันตัวนี้เลยนะคะ SENKA All Clear Water Acne Care จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการเช็ดพวกเครื่องสำอางหรือว่าสิ่งสกปรกบนใบหน้าเนี่ยออกก่อนที่อุ้มจะล้างหน้านั่นเองด้วยเทคโนโลยี micellar ของ SENKA ที่จะช่วยแบบดูดซับสิ่งสกปรกเนี่ยบนใบหน้าของเราเนี่ยอย่างง่ายดายโดยที่เราแทบจะไม่ต้องถูเลยแปะไว้แค่3วิแล้วก็ปาดออกได้เลยนะคะ นี่ก็คือจะให้ดูเลยว่าออกมาเยอะขนาดนี้คือสิ่งสกปรกเนี่ยคือออกมาหมดเลยนะคะ เห็นไหมก็คือเช็ดง่ายมากในปาดเดียวเอง ชอบตัวนี้มากนะคะ แบบมันไม่ต้องออกแรงเลยคือแค่แปะไว้แล้วก็เนี่ยเห็นปะหลุดชึบน้องก็คือออกมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ออกมาแบบหมดจดเลยนะ แล้วก็ไม่ทำให้แสบผิวด้วยรู้สึกว่ามันแบบอ่อนโยนมากๆค่ะเพราะน้องจะไม่มีทั้งแอลกอฮอล์พาราเบนน้ำหอมและก็น้ำมันนั่นเองนะคะเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะอุดตันหรือทำให้ผิวแพ้ระคายเคืองนั่นเองแค่นี้ก็คือล้างออกหมดแล้วนะคะ ที่หน้าก็คือไม่มีอะไรแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาผ่านการทดลองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วนะคะ ว่าจะไม่ทำให้เกิดการอุดตันบนใบหน้า ตัว micellar น้องใหม่ของ SENKA ตัวนี้ salicylic acid 0.5% ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ที่มันทำให้เกิดสิวนี่แล้วก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ส่วนโฟมล้างหน้าที่จะใช้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้เป็น SENKA Perfect Whip Acne Care ค่ะ เป็นสูตรใหม่โฉมใหม่เลยตัวนี้จะใช้คู่กับ SENKA All Clear Water Acne Care ช่วงไหนที่อุ้มเป็นสิวเดี๋ยวอุ้มก็จะใช้2ตัวนี้คู่กันไว้ก่อนเลยนะ
ด้วยพลัง 2x ไม
Beauty Foam พร้อมทำความสะอาดหน้าพร้อมบำรุงผิวหน้าไปในตัว ฟองเนี่ยจะเนียนนุ่มมากๆนะคะ เพราะว่าฟองเขาละเอียดมากนี่เห็นปะน้องหลอดเขียวเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนเป็นสิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัว salicylic acid เหมือนกัน แล้วก็ยังมี Japanese chamomile นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นนั่นเอง นี่ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผิวก็จะดูสะอาดใสขึ้นนั่นเอง เห็นปะนี่ก็คือแบบไม่มีความเอียดใดๆเลยคือดีมาก นี่อันนี้อมก็ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าแบบหน้าสะอาดขึ้นเยอะมาก ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่ช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำ2 step นี้เลยดูแลผิวใสไกลสิว ต้อง clean หน้าด้วย SENKA All Clear Water Acne Care ก่อนนะคะ แล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมของ SENKA Perfect Whip Acne Care ใช้น้องคู่กันแล้วเนี่ยก็จะหมดกังวลเรื่องสิวแน่นอนก่อนเนี้ยอุ้มซื้อมาราคา 229 เท่านั้น ส่วนวิปโฟมเนี่ยก็ราคาแค่ 199 ค่ะ หาซื้อได้ที่Watsons EVEANDBOY Beautrium และก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆที่ SENKA Buy Find Today Lazada Watsons ออนไลน์ต่างๆ สามารถหาซื้อได้เลยนะคะ หรือว่า SENKA Official Store ที่คอนวีก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ตอนนี้ก็ clean หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกเลยว่าแบบสดชื่นมากเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปแต่งห้องกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจัดกันนะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน เป็นฟอยล์ไหม มันคือฟอยล์ไหม มันคือที่เป็นสายรุ้งแบบแปะข้างบนอะไรเงี้ยไล่ลงมา เพราะว่ากระจกเราก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวอันนี้จะแกะให้ดูอันนึงนะคะ นี่น้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แปะข้างบนปะดา โอ้ยเสร็จแล้ว เย้ไม่เอาจริงๆไหมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีเซอร์ไพรส์อะไรในชีวิตเลย เพราะว่าวันเกิดปุ๊บก็จะบอกว่า อ๋อ เอาธีมนี้นะ เอาเค้กแบบนี้ของขวัญที่อยากได้จะส่งมาแบบนี้ ฉันจะมี list ของฉัน จะไม่มีใครได้เซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้น เพราะว่า get ไหมว่าถ้าสมมติว่าแบบพอเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่ชอบอะเราจะแบบทำตัวไม่ถูก <laughs> เพราะงั้นถ้าเราแบบเลือกไว้เลยแล้วแบบบีบไว้เลยว่าเราอยากได้แบบเนี้ยเราก็จะ happy เอาง่ายก็คือไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ ซึ่งก็จะทำประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกโป่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยไปสูบกันอีกทีนึง เพราะว่าร้านบอกว่าให้สูบตอนก่อนถึงวันแค่วันเดียว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลมมาจ่อเร็วกว่าปกตินะคะ ซึ่งก็จะไว้ประมาณนี้นั่นเองอะแต่ว่าเราจะแกะอย่างอื่นให้ดูก็คืออันนี้ก็คือเป็นเจ้าหญิงที่เคยเห็นเราเขาใส่กันอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นพวกถุงมือสร้อยคอแหวนตุ้มหูอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือสั่งมา เพราะว่าอยากใส่ นี่ก็คือเราจะมาลองใส่กันนะคะ นี่แต่เรามีสำรองไง อันนี้คือเอามาแบบขำๆ เพราะว่าสำรองคือ ยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเป็นคาถาน่ารักมากเลยอะนี่แล้วก็อันนี้จะมีเป็นตุ้มหูกับสร้อยคอนะคะสนองตัวเองล้วนๆ เพราะว่าอยากได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมก็เลยไหนๆก็เกิดแล้วก็ซื้อเลยละกัน มีแหวนด้วยแต่แหวนใส่ได้แค่นี้แหวนใส่เข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้เลย
ไปยะ
<laughs> ตาย
อ่ะต่างหูร่วง
อะ ตุ้มหูแบบอะไรอ่อนแอสุดๆอะอันนั้นไม่เท่าไหร่กำไร เรามาลุ้นกันนะคะ เอ้ยได้อยู่เหมือนเด็กแบบไม่โต แต่ว่านี้สิ่งที่เราอยากได้ที่สุดคือถุงมือค่ะ เราสั่งมาเพราะอะไร เราสั่งมาเพราะถุงมือ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะใส่ได้ไหมซึบปึ๊บ เล็กมาก เล็กมาก <laughs>
ของเด็กหรือเปล่า
เล็กใช่มันคือของเด็กสิ่งนี้ก็คือของเด็กไม่ใช่ของผู้ใหญ่
ยกขึ้นมา
เล็กแบบเล็กว่านี่คือยังไม่เข้าไปรูข้างในนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวลองใส่อีกข้างหนึ่งฉันว่าฉันเป็นคนมือเล็กแล้วนะ มันเจออันนี้ไปก็โอ้โหเล็กเกินอะแล้วกำไลอะเราก็ต้องใส่อย่างนี้ชึบแล้วแหวนนะแหวนใส่ไงแหวนใส่อย่างนี้ <laughs> ปัญญาอ่อนอะโอ๊ยหายไปแล้ว
พังหมด
ทุกอย่างไปเริ่มเลยเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะฐานให้ดูนะคะก็คืออันนี้เป็นฐานสำหรับลูกโป่งอันใหญ่ซึ่งน้องก็คือจะสามารถใส่ น้ำได้นะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเปิดแล้วก็ใส่น้ำได้ก็จะเป็นน้ำนะคะซึ่งมันจะเป็นฐานเพื่อแบบไม่ให้มันโยกเยกเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย แต่ถ้ามีน้ำมันก็จะแบบปักเป็นที่มากขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเตะก็จะไม่อะไรมากประมาณนี้แล้วก็จะมีลูกโป่งแล้วก็แปะก่อนเทปแปะเป็นชื่อเรา ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่ง
ไหนมองไม่เห็น
ก็ไม่รู้ว่าถูกไหมด้วยเป็นแบบ <laughs> ก็คือลองเป่าแบบใช้จิตวิญญาณแล้วก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวมีอีกอันนึงด้วยแต่ว่าเราเหนื่อยจังเพราะงั้นเราจะมาเป่าลูกโป่งเล่นกันนะคะเพราะว่านี้เขาแถมมาแล้วก็เลยจะเล่นได้เราจะเป่าให้ดูเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแก๊สแบบที่มันอยู่ได้นานอะเพราะงั้นมันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้แหละ
Take a real close look now.
คือเราจะต้องแค่เป่าอันเดียวก็รู้สึกเมื่อยแล้วแล้วทั้งถุงเนี้ย30 ลูก
มีรูดอีก
แล้วอันนี้เป็นลูกโป่งวันเกิดอีก2 ลูก แล้วก็ลูกโป่งใสอีก1 ลูก ไม่ต้องมีลูกโป่งนะเหนื่อยจัง ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันศุกร์แล้วกันนะคะว่าเป่ามาแล้วเนี่ยทุกอย่างจะออกมาเป็นยังไง ก็ตอนนี้นะคะอุ้มก็คือเพิ่งถึงบ้านเลยเพราะวันนี้อุ้มไปสยามมาใช่ไหมแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมาอะไรเงี้ยก็คือได้ของขวัญมาด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยคือวันเสาร์ที่วันที่เพื่อนจะต้องมาแล้วนะคะเพราะงั้นเราจะต้องมานั่งเป่าลูกโป่งกัน ทั้งถุงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งเป่ากันด้วยความเหนื่อยลูกโป่งอ่ะมีประมาณ38ล้านอันได้คือเยอะไปหมดเลยนะคะนี่ก็คือต้องมานั่งเป่าทีละลูก เสร็จแล้วหนึ่งเมื่อย อันเนี้ยจากที่เป่าเสร็จใช่ไหมมันจะมีตัวล็อกตะขอตัวเนี้ยเราก็จะเอาน้องใส่เข้าไปกับแท่งตรงนี้ชึบ ปิ้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็ลองใส่สลับวนไปเรื่อยๆทั้งลูก ก็เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเหลืออันสุดท้ายแปะข้างบนปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วแต่จริงๆแค่นี้มันก็สวยแล้วนะเราก็คงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอกมั้งแต่ว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเป่าตัวนี้กันต่อค่ะ อ่ะประมาณนี้ สมมติว่ามันตั้งได้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่นี่มันตั้งไม่ได้ไง ซึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอุ้มจะต้องไปเรียนพิเศษแล้วก็กลับมาตอนช่วงเที่ยงๆเนอะก็คือกลับมาพร้อมกับเพื่อนเลยเพราะงั้นเดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีทำกิจกรรมอะไรบ้างแบบพวกเล่นเกมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปอีกทีนึงค่ะเพราะงั้นเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะคะก็คือถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็คือเพื่อนแต่ละคนก็จะแต่งตัวกัน
แต่ละคน
ให้ดูวันนี้อันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จยัง
ใช่เสร็จแล้วก็ได้
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ม้วนผมเลยก็จะประมาณนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีแบบพวกเล่นเกมต่างๆกินข้าวถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าน้องไม้น่ารักจังเลยจะใส่เสื้อนักเรียนคุมจริงๆเหรอ
เยอะแยะ เดี๋ยวค่อยถอดไง
ซึ่งเอาจริงๆว่าเมื่อวานที่แบบเป่าลูกโป่งไปประมาณ18ล้านลูกได้ก็คือแตกไปแล้วประมาณ 8ถูกก็คือเลข7เมื่อวานอะจริงๆเป่าเป็นลูกเลข17ใช่ไหม
18 ล้านลูก ใช่ใช่
มันแตกไปแล้วมันแบบแตกไปแล้วไปเอาอะไร เลข7เลข7เลข7ช่วงเลข7แตกก็เลยอด เราก็เลยอด
อายุ1 ขวบ
1 ขวบ
ยินดีด้วยค่ะแล้วนะโอ้อายุ1 ขวบแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ1 ขวบ เราก็จะเสร็จแล้วใช่ไหมให้ดูเต็ม
แล้วฉันก็เตรียมตัวพร้อมตั้งแต่เริ่มแล้วว่า
วาย ฉันก็อยากจะเตรียมตัวให้พร้อมแต่กูมีเลยนะ
เออก็ดู
เอ้ยลืมถามว่าจะกินอะไรเพิ่มไหมเพราะว่ามีแค่พิซซ่าเดี๋ยวสั่งเพิ่มให้ ไป เรามาสั่งข้าวกันดีกว่า
ถ้าอยากกินส้มตำกับอาหารเกาหลี
ได้ส้มตำเดี๋ยวฉันสั่งร้านประจำฉันแต่ว่า
แต่ว่า
กุยจักไม่เอาฉันจะกินกูกู ใครเจ้าของวันเกิดคือใคร
โอเคค่ะขอโทษค่ะแล้วแต่เลย
ฉันคือเจ้าของวันเกิดเพราะงั้นฉันได้สั่งกูกูชิคเก้นค่ะ
โอเค
ซึ่งจะไม่มีใครได้เลือกด้วยกูเลือกเอง
แล้วแต่
กินอะไร
เออกูกูก็ได้กินกูกูก็ได้มา
ดีมาก
ไป
กินอะไรบ้าง เออรู้แล้วกูกู
ทำไมต้องงอ
แต่กูกูมันมีรสอะไรบ้าง
โอ้ยอยากกินไอ้นี่
กินอะไร
อันนี้หมายถึงตอกเหรอเอาโรเซ่ตอกให้เพื่อนก็ได้
โรเซ่ตอกเหรอ
แล้วก็ไก่มันมีเป็นเซตนะ
มีอันเนี้ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ไปกินข้าวกันก่อนเพราะบางคนคือหิวแล้วแต่ว่าเราก็จะไปแต่งตัวก่อน
บางคนคือหิวก็คือและ เพราะฉะนั้นกินแล้วบ๊ายบาย ไว้มือสั่น
ฉีกไม่ออกอะดิประเด็น
<laughs>
ก็แล้วหน่อยค่ะ
บาร์บี้มากโอ้โห
แล้วเราก็จะรออุ้มมาแล้วก็รอพร้อมมาเพราะว่าจะเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์อุ้มจ้าทุกคน
อุ้ย
ห้ามห้ามห้าม
เพิ่งยังไม่หายเลย อย่าเพิ่มเหมือนกันนะ รอก่อน
สนามอารมณ์อีอุ้ม
เอายัง
มาเลย
เอายัง
เป่าสิอธิษฐานก่อน
ไม่ได้เป่าอันเนี้ย เย้
ขอบคุณค่ะ
มึงเล่าเรื่องราวของเค้กไปสิ
ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมอยู่อ่ะ
professional มาก
โอ้มันกดโฟกัสตรงไหนอะ เอากดอยู่โอเค
กดตรงกลางแล้ว
นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
เย้
อุ้ม1 ขวบ
ก็ในที่สุดก็มาเพราะตอนแรกนึกว่าไม่มาแล้วนึกว่าแบบติด
เรื่องแบบ
สรุปมาก็ดีใจ
ใช่ค่ะก็ดีใจก็ร้องไห้เวอร์มาก
ไม่ก็ตอนแรกมันบอกว่ามาไม่ได้ฉันก็แบบก็ไม่ได้ค่ะก็มาไม่ได้ฉันก็โอเคสรุปมาก็
สั่งส้มตำกันค่ะทุกคน
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือเย็นแล้ว5 โมงเราก็จะมาหาอะไรกินกันเพราะว่าพอยังไม่ได้กินอะไรด้วย
ไปแล้วครับผม
เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่หนูเป็นลมบ้าหมู
มึงต้องเอาลงนะถ้ามันมีรูปได้
ขอดูเลยดิมันเป็นยังไงคุยกับกู
เห็นปะเห็นปะ
คนหมูจ้อเอ้ยไก่จ้อเอ้ยหอยจ้อหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังอยู่ตรงนี้กับตรงนี้อยู่
อ๋อก็จะหมดแล้วขายดีมากเลยค่ะทุกคน
อ่าน
หนูเป็นอะไรอะลูก
มึงโพสท่าแบบ โพสท่าไงดีวะเฮียกูก็ไม่เชี่ยวชาญ หรือ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ้าวถามความเห็นไง หรือแบบ
ก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายคอนเทนต์ต่อเป็นคอนเทนต์แบบลงช่วงวันเกิดใช่ไหมก็เป็นแบบถือเค้กอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดแฟลชคือจะบอกว่ามันน่ารักมากแล้วก็อยากถ่ายมากๆเพราะงั้นเดี๋ยวไปรอดู
ก็อย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะถ่ายคอนเทนต์ TikTok ให้อุ้มเอาไปลงนะคะ
แล้วก็แล้วก็มาอย่างนี้
ทุกคนก็รอดูด้วยรอดูกันด้วยนะคะ
แล้วก็มาอย่างนี้ก่อน
คุยกับใคร
ทำไงมันไม่ขำอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
save ไว้ก่อน
เดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อนน่ารักอ่ะ
save ไว้ก่อนดาวไว้ก่อน
เอ้า เย่
ถ่ายวิดีโอนะวิดีโอป่ะวิดีโอ
เย่ ไป
อยู่แหละ
ตอนนี้ก็คือหลังจากถ่ายคอนเทนต์เสร็จก็คือมากินข้าวกันอีกรอบเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 6:53 ก็คือจะทุ่มหนึ่งแล้วก็เลยแบบว่ามานั่งกินข้าวกัน แล้วเดี๋ยวก็จะไปเล่นเกมกันต่อแล้วก็เดี๋ยวไปกินเค้ก
กินได้อยู่
เราต้องถือก่อน3 วิ 1 2 3
น่า กินได้จุ๊บแม่
ถือก่อน3 วิแล้วมึงกินจริงๆเหรอ
เอาข้างบนแล้วกัน
ข้างบนมันยังไม่จิ้มกินได
ตอนแรกตะกี้แฟนก็จะบอกว่าของข้าวเหนียวด้วยตอนนี้ไม่เอา
้ มุกมันยังกินได้แต่ตรงนี้ยังไม่โดน แล้วมันก็กินค่ะมุก
แล้วมึงไม่คิดว่าเชื้อโรคมันจะวิ่ง
ไม่กูเอา
ไม่
มึงโทรมาหากูค่ะ
มึงโทรหากูกูเปิดแชทได้อะกูเปิดแชทเอามาก็กูชนะ
อ่ะมึงยอม ถ้า
เอาหน้าจุ่มปลาร้าไปเลย
ไม่ใช่กูบอกว่ามันเริ่มมีกลิ่นแล้วกูบอกว่าว่างแล้วโทรมามึงก็โทรมาเลยค่ะว่ามึงอยาก
อ๋อใช่ถ้าบอกว่าว่างแล้วโทรมาก็ก็โทรเลยแต่มันเป็นคนบอกให้กูโทร
ครับอุ้ม
เงาะ
นายต่อ อ่ะ เหมือนว่าสิ่งเนี้ยแบบมันผ่านไปเลยแบบ
มีใครเป็นแม่นาคไหม
กูก็เริ่มปักใจ
มีใครเป็นแม่นาคไหม
เริ่มเลยนะ
อุ้มอยู่กินเป็นเอา
แก้หายใจนะหนึ่งสองสาม
ใช่เลยนะ
กูชิด
โอ้ยแล้วไม่จะไปทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หอมบอก
อย่าพูดคำหยาบไม่ดีเลยทุกคน
โอ้ยเหม็น
เปิดเพลงได้ไหม
ก็เปิด
ความรู้สึกที่บอกเพลงไม่ได้
อันนี้โดนใครให้ตอบให้ตอบความจริง
ใครตอบไม่ได้แดก
ไม่ใครตอบไม่ได้ก็ท้าเพราะมันไม่มีคนเลือกท้าหรอกบอกเริ่มเลยนะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็คือขอบคุณทุกคนมากที่มาวันเกิดเรา สั่นได้ด้วยเรา
เย้ ได้เรา
โอเคเอาใหม่
เอฟเฟกต์เสียง
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาวันเกิดเราวันนี้ เย้ ก็คือบางคนก็กลับไปบ้านแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ไม่ใช่ก็ยังเหลือบางคนตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปส่งเพื่อนกันต่อก็ เย้ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินข้าวเล่นเกมต่างๆไว้อย่างที่เห็นอะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินเป็นหลักเพราะว่าหิวอะไรกันก็ไม่รู้สั่งกันเยอะแยะไปหมดเลย
ปอบลง
ประมาณนี้อ่ะแล้วก็คาดหวังตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาแล้วก็มา โอเคเอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ต่อวันนี้ก็มาแล้ว
โอ้
โอ้ย
จะเอาให้ได้เลยกระดิ่งติ๊ง